เอามาสัมภาษณ์ว่าสวัสดีครับคุณยายคุณยายหยังตะน้อวะนี่
ให้บ้างได้
เอาเอารายงานเอารายน้ำซื้อ
อืม
อันคุณยายสาย
สาว
ยายสาวหรือสหรือหรือสาวสาว
สาวสาว
<laughs> หันหน้ามาก่อน
สาวนี่นี่บอกเลยว่า
กับพ่อแม่สู
ตอนนี้ผู้ ตอนนี้ผู้สาวปลูกเตย
บุนี่สามสาวเด้อค่ะสาม
เออ
เอาเอาตอนนี้มาส้มสวน
สาว
มา
เตยครับ
ผู้ใดสนใจมา
เอ่อบ้านหนองแบกตำตำบลหน้าท้องอำเภอเชียงยืนครับ
สูสู มาออกอันนั้นเด้นี่มา
ครับ
มาแม่ผู้สาวน่ะ
นี่ครับ มาเด้อมาเด้อวันนี้มามารีวิวสวนเตยของพี่น้องครับนี่ของพี่น้อง
เพราะว่าอัน สิได้ขายเตยเนาะ
ทีมงานของช่องเกษตรหมูพอเพียงนี่ละว่า
เกษตรหมูเนาะ
เป็นไดปลูกเตยมาเป็นไดมีความรู้สึกจังไดปลูกเตยมาเฮ็ดบ่คือหมู่เด้เบิด
โอ้มีความรู้สึกพ่อกินพ่อใส่
เบิดสารคาม พอกินพอใช้
พ่อกินพ่อใส่อยู่
มื้อ มื้อนี้มื้อนี้เอาเฮ็ดหลายบ่ได้มื้อนี้
นี่สี่ห้าพันนี่ล่ะ
สี่ห้าพันพอได้ซื้อปลาทู
พ่อได้ซื้อปลาทูผงชูรสื
อ มอัน
เออ
อันตอนนี้เป็นจังไดราคาดีบ่
อุ้ยกระทงละร้อยละ
ถุงละร้อย
หาโลร้อย
เออคืออยู่เด้เนาะ
กันห้าอยากซื้อแพงกระบอกมาซื้อให้แน่อยากขายแพงอยู่
เด้ มาซอยกันได้เนาะ
ซอยกันแน่
เออ
<laughs> แม่สิว่าเพียง
สวนเตยมันมันมีหนอพันธุ์ขายบ่หาลูกค้าสนใจ
นอพัน
เอออันคุณคุณแม่สาวมีหนอพันธุ์ขายบ่หรือขายกิ่งพันธุ์บ่จังซี้
บ่ ขายขายขาย
ขายกระตา
ขายอยู่หัน
ขายไหนขายแหนงบ่
ไหนแหนงกับ
ขายเบิดนั่นละ
ฮะ
ขายเหมือนลาว่าจะซื้อแพง
ขายหอดเจ้าของสวน
เออขายของเจ้าของสวนพุ่นล่ะเอาบัดนี้
<laughs> ขายพอดผู้มาเห็ดซอย
เพิ่นว่า <laughs> เออรายได้บ่หลายเนาะในมื้อละ สี่พัน พอไปพอมาเนี่ยครับ
บ่ได้หลายนี่มือสี่พันห้าพัน
นี่คนงานมื้อละแปดสิบบาทก็พอเพิ่นว่าบ่แพงนะพี่น้องกัน
แม่นค่ะ อ่าบ่เอาหลายมาซื้อเอาโลดซื้อ
ได้หลาย
แม่น
ซื้อหอดคนงาน
<laughs> เอาเอาบัดนี้มา
คนงานก็สิขาย
มาถามคนงานบัดนี้เก็บจังไดเก็บจังไดมัดเป็นมัดเป็นกำจังไดครับนี่
อันถุงละห้าโลค่ะถุงละห้าโลเพิ่นก็ให้โลถุงละสี่สิบบาท
อื ม อืมเป็น
คันมีออเดอร์มาหลายก็มื้อหนึงก็ได้หลายถุงมื้อละห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยพุ่นละค่ะ
เอ้ โอ้คือคือเนาะ
ก็ดีอยู่ดีอยู่ใครก็อยู่ซื่อๆพอได้กินได้
เพราะว่า
ถ้าว่าซื้อถือให้ก้อนซื้อแพงให้ก้อนนี่
ทานพอได้ไปเสียบต้นน้ำเพิ่นย่ำไปวัด
อันอันแต่ว่าให้พี่น้องมาซอยเหลือเนาะซื้อเนาะ
อันวันว่าหมู่แม่บ่ได้อยู่ซื่อๆหมู่แม่ก็บ่เซ็ง
กับเว้ยดีดีก็อยู่ซื่อๆใคร
แม่นค่ะแม่น
ใครก็เขาเด้เนาะ
ถ้าย่ำไปวัดสิเสียบต้นสบายยิ้ม
เออ
จ้า
ยุ่มบ่ได้
ครับ
ผู้สาวได้อยู่นี่
ขึ้นยาก อ่า
จ้าผู้สาวได้อยู่นี่
<laughs> ย่ำวันศีลก็ไปวัด
นี่ตาผู้สาวนะครับนี่ครับสวนเตยครับสวนเตยแม่สาวพี่น้องบ้านแบกครับบ้านแบกตำบลนาทอง
แค่ผู้สาว อันบ้าวใดสนใจก็มาลูก
อำเภอเชียงยืนครับเป็นของดีเป็นบ่คือหมู่ครับมาสวนเตยจากไม่ไม่จากไม่ไม่เฮ็ดไรเออบ่พอไรงานสองงาน
ยัดใส่ปากก็ได้
พวกยัดใส่ปลาก็ได้
เรากาเฮ็ดเฮ็ดข้าวซองก็ได้
อือหือเพิ่นมารีวิวว่า
เออ
เฮ็ดเฮ็ดหยังแหน่
ข้าวซองให้ขนมก็ได้
เจ้าส่งเขาเฮ็ดหยังเนี่ย
เอ
ก้อยตากแห้งขายก็ได้
เออเจ้าส่ง
เอ
อ่า
ตอนนี้พื้นที่
เฮ็ดให้เขาหยังแน่เฮ็ดยาต้ม
จักไรคุณแม่บ่นี่พื้น
มื้อนั้นหลวงพ่อก็ขอไปต้มสมุนไพรอยู่
พื้นที่มันสองไร่ตาเตยนี่
ครับ
ยังบ่ทันปลูกเต็มปานใดดอก
อืม เป็นหยังคือเฮ็ดใส่สแลนนี่
เอ้าก็กันแดด
โอ้มันมันเตยมัน
กันแสง
เตยมันเป็นสาวสวยเนาะคือเจ้าของนี่เนาะอาต้องกันแดดอย่าให้ให้อย่าให้มันสิเสียผิว
แม่น เออมันสิเสียผิว
นี่ครับใครสนใจก็พิกัดบ้านนาทองเอ่อบ้านแบกนะครับเนาะ
ผู้เอากับว่าหน้าดำ แม่น
อ่าตำบลนาทองอำเภอเชียงยืน
มาซื้อแพงๆให้แหน่
ของของเชียงยืนมันจะแนวดีๆเนาะ
เนาะแม่น
บ้านแบกก็ดีเห็นบ่
แม่น
อืม
แบกซะซื้อดอกอัน
บ้านแบกอะลูกสาวสวยรวยเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นว่า
พอเพียง
ครับ นี่ครับอาอาชีพปลูกเตยครับ กับแม่สาว
แม่สาวแม่สู
แม่สาวสาวบ้าน บ้านอืม
แม่เหลือมาเอาซอย
ครับแม่เหลือมาซอยนี่ครับนี่ครับแพ็คลูกค้าครับ
แม่สูมาเอาซอย
แพ็คเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงถุงละห้าโลพูดแล้วครับ สนใจก็
จากเชียงยืนหอดขอนแก่น
ส่งสิยื่นฮอดขอนแก่นลูกค้ามีซุมื้อบ่ครับนี่
บ่บ่ซูมือมันเป็นศีล
อืม
สี่สี่ห้ามือ
อืม
บ่ถึงสี่มือ
เอาอันสอนวิธีเก็บนะเก็บได้คุณแม่ เก็บจังได
เก็บง่ายๆนี่
อืม ครับครับเอานี่เก็บ
นะ นะ นะ
นี่ค่ะมันฝุ่นแบบนี้เขาเออกมาแล้ว
อืม
มันฝุ่นเขาก็สิได้ล้าง
เขาก็มาจุ่มน้ำ
อ
เด้
ล้าง
ืมอันมีฝุ่นนะจมน้ำล้าง
ได้ล้างเด้
เออจุ่มน้ำ
เออนี่
ครับ
ล้าง
นี่มันหนานี่มันล่มลง
ล้างแล้วก็ไปฉีดน้ำล้างอีกเทื่อ
ขนาดลงถึงก็
อืม
นึง
ปนบ่ได้ล้าง
บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่บ่เปลียงปุ๋ยบ่เนาะ
บ่เปียงเขาใส่ฝุ่นขี้อ้อยนี่ล่ะ
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์
อืม
เคมีบ่ค่อยเน้น
บ่สีดย่านคือลิแล้วมันสิมือเปียมือหยังบ่มี
นี่แหละนี่แหละครับแน่ ยาก็บ่มี อายุมั่นขวัญยืนเบิ่งแล้วเบิ่งเบิ่งหน้าใสคือหยังบ่ได้โอ้
แม่ เรากาอัน
ย
<laughs> เฮ็ดเซอเลยเตยเราอันหน้าขาวขาวเข้าว่าลำบากหน้าดำดำบ่
เออ นี่ไอ้เตยหน้าขาวมาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม มาเด้อ
สวนเตยบ้านบ้านแบกเออครับเบิ่งได้โอ้ยสะอ่อนเป็นสมุนไพรครับ
สมุนไพร อืมสมุนไพร
ออกบ้านไปย่างกายคนหอมห้วย
หอยหอมเตยนี่แหล้ว
ห้วยหอมหยังหอมเตยบ่เป็นหอมคนเลยพี่น้อง
คนคนกับหอมแน่อยู่ได้
อันเบิ่งคนงานคนงานก็หอมบ่เบิ่งน่ะคนงาน
หอมเตยก็ค่ะ
หอมยานวด
เสียพานี่เอาไปเอาไปใส่ตะกร้าไว้ลูกไผ่ไปซักว่าแม่คือหอมเตย
เออ
เอ้ยนี่นะครับสาวเตยนี่นะครับนี่
แท้
เออบ่จ้างก็มาเด้
นี่ บ่จ้างก็มาเพราะว่าจะ
เพราะว่ามันเตยมันหอม
เพราะจะมีความหอม โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
นี่ง่ายๆดอก
ครับมามาหันมาศึกษาดูงานมาเบิ่งงานก็ได้ มาซื้อกิ่งพันธุ์มาซื้อใบเตยก็ได้ครับ สนใจทักมาเลยครับ
แต่ว่าหกหกมันหลบหญ้า
พี่ลำ พูดแล้วครับพี่จากเฮ็ดจากใหม่ๆ
แต่ว่าหญ้ากินได้เด้ยาสมุนไพรนี่
เฮ็ดใหม่ๆพูดอ่ะ
เป็นผักสมุนไพรเลยนี่กินได้
พูดอ่ะทางใต้ก็มีผักพูดละใบ
ผัก
ใบบัวบกพี่น้องเอ้ยพูดน่ะมีทุก
ผัก
ใบไอ้นั่นใบ
แนว ใบกูดใบใบกูดก็มีบัวบกก็มี มีหอทอสายยาง
นั่นนั่นนี่นี่นี่อันนี้มัน
พูดอันนี้ก็มีเอาเพิ่นว่ามีมารีวิวตัวหนึงอีกสินค้ามาใหม่
อันนี้ก็ได้ขายด้วยนี่
อันนี้ก็ได้ขายติ
นี่ขายเป็นโลคือกัน
โลคือกัน
อืม
เริ่มปลูกไป
นี่เริ่มปักมา
โอ้เริ่มปักหลายแล้ว
ก็สิปักเสียบไปนี่แหละ
เบ้ยเป็นคนไข้แน่ช่วงนี้
อันนี้เขาก็ต้องการอันบักหลายด้วย
ครับ นี่บ่หลายเนาะ
นั้นทางบ่มีหลายแต่ว่าเขาเอาเทละหลายอยู่
รายได้มื้อรายได้มื้อละ
นี่มันเริ่ม
สี่พัน บ่ต้องไปคิดหยังหลายเนาะเอาสามสิบไปคูณก็คิดเอาเด้อพี่น้อง
โอ้ ก็ ก็คิดว่าเมียนี่ล่ะ
<laughs> โอ้ย
หาผู้ซอยบ่สู้
เตวลาเอาว่าสนใจมาเด้อครับเด้อมาเบิ่งสวนเตย
สิบ่ได้เมีย ให้เกษตรหมูหาผู้ซอยบ่
ผมแม่สาว บ้านแบกครับ เออเพิ่นครับเพิ่นว่าป่ากำลังบงสาสงสัยจะเป็นพื้นที่สามไร่สี่ไร่ขึ้นนะครับเพิ่นนะครับ
แล้วเขาปลูกนี่ว่าถึงสองไร่ดอก
อ่า ตั้งถึงสองไร่
แต่ปลาผุนงามเด้อ
ป่ามันเป็นป่าใหม่เนาะ
ปลาใหม่มันงาม
อันนี้เป็นป่าเก่า
อันนี้ปลาเก่า
ป่าเก่าก็สวยแล้วนี่
ปลาปลาผุนงามค่ะเด้
ครับ ครับเอาสรุปเอาฝากหยังหาพี่หาน้องแน่บัดนี้ว่า อ่าฮะพี่น้องอยากมาส้มให้มาส้มบ่
มา
มาอุดหนุนให้มาอุดหนุนบ่
มาอุดหนุนแล
อ่าใครสนใจกิ่ง
อืมมาส้มเซยแต่บ่
ใบเตยใบเตยบ่ต้องไปซื้อไกล
แต่บ่ให้มาลักดอกให้อันกินฟรีได้
เออบ่ต้องรักไว้แล้ว <laughs> บ่มีไผรักเตยดอก
เออให้ต้มฟรีได้กินฟรีได้
อ่าเอามาเด้อครับเด้อ
เป็นยาสมุนไพร
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเกษตรหมูพอเพียงนะครับความรู้เล็กๆน้อยๆจากแม่สาว
มีแต่ผู้สาวแม่ห้างแม่หมายเกษตรก็มาโลด
สวนเตยครับ อ่าว่าล่ะ ครับใครสนใจนอพันธุ์สนใจใบก็มาเด้อครับเด้อพิกัดบ้านนาบ้านแบกเอ้ยตำบลแบกตำบลนาทอง
ต้องนะ
หรือติดต่อมาทางช่องเกษตรหมูก็ได้ครับ
เกษตรหมูเนาะ
เบอร์โทรก็นี่แหละเกษตรหมูพอเพียง
เกษตรหมูอันชมพู่หวาน
อ้าว อ่าสมมุติว่าเอาคุณแม่สาวฝากหยังหาพี่หาน้องมาเนี่ย
ฝากรักความดีๆนั่นละอยากมากับมาโลดมาเที่ยวสวน
นี่ นี่เอามาเบิ่งศึกษาดูงานมาได้นะครับเนาะมาได้ครับเด้อครับ
ก็ ก็เงินอยู่สิละ
อืม
ละ
เออรายได้บ่หลายดอกมือละสี่พันแต่ว่าสามสิบคูณเอาครับ ขายเตยบ่บ่ดำบ่กำมันจะหอมเตยครับนะครับสวนเตยทั้งนั้นนะครับ เตยสวยๆจากแม่สาวบ้านแบกครับ แค่นี้นะครับเนาะเล็กๆน้อยๆจากช่องเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีครับ